สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับผม shigeshajo นะครับ วันนี้ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องกล้องที่มือใหม่เนี่ยควรจะซื้อเป็นตัวแรกๆเลยนะครับ เนื่องจากสมัยเนี้ยกล้องฟิล์มเนี่ยมันเริ่มนิยมมากขึ้น แล้วคนเนี้ยก็หันมาสนใจเรื่องกล้องฟิล์มทำให้มีพวกคลิปต่างๆ ที่แบบว่า สิบ กล้องที่มือใหม่ควรที่จะซื้อ หรือแบบว่ากล้องเหมาะสำหรับมือใหม่ควรซื้อตัวนี้ตัวนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่ากล้อง compact หรือประมาณนี้ เจ้า เอ เอฟ หนึ่ง เนี่ยถ่ายง่ายกันฝนกันฝนได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแพง ก็ใช้ง่ายสะดวกก็สนุกเหมือนกัน หรือบางคนอาจจะแนะนำพวก half frame เพราะสมัยเนี้ยฟิล์มแพงมาก ก็อาจจะพวกแนะนำพวกนี้ Pen S อะไรอย่างเงี้ย เพราะมันตัวเล็กกระทัดรัด แล้วก็ไม่ไม่เชิงว่าใช้ง่าย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรุ่นแรก ๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องปรับเองทุกอย่าง ทั้ง shutter speed ทั้งการวัดแสง การตั้งค่า F อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องกะเอาเองทั้งหมด เพราะว่ามันเป็นระบบ manual ล้วน หรือบางคนอาจจะนิยมแนะนำตัวที่ฮิตที่สุดก็คือตัวนี้ Yashica Electro สามสิบห้า ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะแนะนำอุ้ยตัวเนี้ยคมมาก สวยมาก ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าสุดยอด แต่สำหรับผมนี่ผมไม่ค่อยถูกใจตรงที่ว่ามันเป็นอ่าถ้าจะไม่ผิด shutter priority ป่ะ อ่าใช่ ไม่ใช่ เออ น่าจะใช่แหละ คือกล้องทำการ shutter การวัดค่า shutter speed ให้เอง โดยที่เราก็แค่ปรับค่า F แล้วก็กะโฟกัส แต่สำหรับผมนี่ผมรู้สึกว่ากล้องที่ใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะพังง่าย เพราะว่าระบบข้างในมันเนี่ย สมมติตัวนี้ ถ้าตัวนี้ระบบข้างในไฟฟ้าพังเนี่ย จะทำให้กล้องไม่สามารถหาค่า shutter speed ให้เราได้ ทำให้อ่ามันจะล็อกไว้อยู่ที่ speed หนึ่งต่อห้าร้อย ซึ่งทำให้เราคุมอะไรไม่ได้เลย ซึ่งการที่เราเล่นกล้องมือใหม่เนี่ย ผมว่าเราควรที่จะเล่นกล้องที่แบบว่า full manual อย่างเช่นตัวนี้ เจ้า Canon Canonet คิว แอล เอ้ย ไม่ใช่ คิว แอล สิ Canon Canonet รุ่นแรกๆ ตอน หนึ่งเก้าหกหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวที่มันใช้มี Selenium เป็นตัววัดแสง อาจจะไม่ตรง แต่ก็ถือว่าเป็นของที่ไฮเทคสมัยนั้น ซึ่งตัวนี้ถ้า Selenium ยังไม่ตายเนี่ย มันจะสามารถปรับตรงนี้เป็นโหมด auto ทำให้เราสามารถใช้ได้เลยโดยที่เราก็แค่หาระยะ หาระยะแล้วก็ ปรับ shutter speed เอง ซึ่งเราก็จะอาจจะใช้กฎ Sunny สิบหก ซึ่งเป็นกฎที่เข้าใจง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ แต่ว่าผมว่าเจ้าตัว Canonet เนี่ย มันก็ราคาก็ ไม่ได้แพงมาก ก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเจอถูกๆก็พันสองพัน ถ้าเจอแพงๆหน่อยก็สักสามพันอะไรประมาณนี้ แบบ ซี แอล เอ แล้วเรียบร้อย ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องกล้องที่แบบว่า มือใหม่เนี่ยควรซื้อเป็นตัวแรกๆ ซึ่งผมไม่อยากจะแนะนำพวกกล้องที่ ง่ายเกินไป เพราะว่า อย่างเช่นพวกนี้ พวกเอ่อพวกกล้อง compact จะเป็นกล้องที่พังง่ายมาก ค่อนข้างที่จะพังง่าย ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะเห็นได้เกลื่อนในตลาดเลย เกี่ยวกับพวกกล้อง compact เพราะว่ามันซ่อมยาก อะไรไม่มี แล้วก็หาช่างที่ซ่อมเก่งๆอ่ะยาก เพราะช่อง พวกกล้อง compact เนี่ย พังแล้วเหมือนพังเลย หาอะไรยาก เพราะกล้องไฟฟ้าเนี่ยกลไกมันซับซ้อนมากกว่ากล้องที่แบบว่า full manual ซึ่งทุกคนก็จะตั้งคำถามกับผมว่า เอ้ย ถ้ากล้อง พวกนี้ก็ไม่ดี นี่ก็ไม่ดี นู่นก็ไม่ดี นั่นก็ไม่ดี แล้วกล้องตัวไหนล่ะ ที่เหมาะกับมือใหม่มากๆ และราคาย่อมเยามากๆ เอ่อ ผมก็จะแนะนำตัว Leica สาม เอฟ <laughs> ล้อเล่น อันนี้ไม่ใช่ Leica นะครับทุกคน อันนี้เป็นกล้องจากโซเวียตที่ชื่อว่า เฟส นะครับ เป็นตัวซีรีส์เฟสหนึ่ง กล้องหน้าตาก็จะประมาณนี้ ทุกคนก็จะโอ้โหกล้องละกล้องหน้าตาหล่อมากเลย มันมันน่าจะแพงมากๆเลยนะเนี่ย เจ็ดแปดพันเลยปะเนี่ย ซึ่ง ผมอยากจะให้ทุกคนมี mindset ว่ากล้องโซเวียตเป็นกล้องที่ราคาถูก เนื่องจากสมัยนั้นโซถ้าผมถ้าผมจะไม่ผิดนะ โซเวียตชนะเยอรมัน แล้วเอาเครื่องจักรจากเยอรมันไปที่โซเวียต แล้วก็ผลิตกล้องของโซเวียตมาขายให้คนโซเวียต โดยที่สมัยนั้นราคาก็ถูกอยู่แล้ว สมัยนี้ก็ราคาถูกกว่าเดิมอีก เพราะเป็นกล้องมือสองแล้ว แล้วก็เกลื่อน ใช้คำว่าเกลื่อนเลยเพราะว่ามีเยอะมาก ที่ ทุกคนก็จะตั้งคำถามกับผมว่า เอ้ยทำไมถึงแนะนำตัวนี้ เป็นกล้องสำหรับมือใหม่ตัวแรกๆ เนื่องจากว่ากล้อง Barnack เนี่ยเป็นกล้องที่ดีไซน์ได้สมบูรณ์แบบมากๆ โดยที่ตัวกล้องนั้นแข็งแรง แล้วก็หน้าตาเนี่ยหล่อมาก มันก็จะมีกล้องที่ Copy ของตัว Leica สาม หรือ Leica สอง เนี่ยเยอะมากๆ อย่างเช่น Canon Nikka F E T Soki อ่ะใช่ Soki ก็จะมีประมาณนี้แต่ที่จะมีเยอะก็คือ Soki กับ F E T ผมเคยจับตัว Zorky หนึ่งมาก่อน ซึ่งก็บอกเลยว่าคล้ายๆกันมากๆ แต่ Zorky หนึ่งเนี่ย เสียงชัตเตอร์จะเหมือนกับ เอส แอล อาร์ นิดหน่อยตรงที่ว่าเสียงมันจะครัก แต่ตัวนี้มันจะเสียงวุด ประมาณนี้นะครับทุกคน ซึ่งตัวนี้ มันจะมี Range Finder กับ Viewfinder แยกออกจากกัน ไม่เหมือนกล้องสมัยนี้ที่ Viewfinder เนี่ย ก็จะ Viewfinder กับ Range Finder เนี่ยอยู่ในช่องเดียวกัน แต่กล้องตัวนี้จะแยกออกจากกันเป็นอย่างนี้ ช่องนี้จะเป็นช่องหา Range Finder แล้วช่องนี้จะเป็น Viewfinder เวลาเราเล็งเราเล็ง Range Finder เราหา เสร็จปุ๊บ ตานี้มองในนี้ ตานี้มองรอบๆ <laughs> อันนี้เป็นคำพูดอย่างหนึ่งที่มาจาก professional ของคนที่เขาชอบใช้ Leica นะครับ เพราะว่าเขาก็พูดกันอย่างนี้เลยเฮียก็คือตานี้เราเล็ง ตานี้เรามองรอบๆ เราเจอถูกใจเรากด ทุกคนก็จะ อุ๊ย ชิเกะ ตรงนี้มันเข้าใจยากจังวะ มันคืออะไรบ้าง ก็ผมจะอธิบายไปทีละอย่างนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว viewfinder viewfinder ก็คือเราหาระยะ พอเราหาระยะเสร็จปุ๊บ เราก็กดชัตเตอร์ แล้วก็ถ่ายเลย เอ๊ะ ตัวนี้ หรือคุณจะขยับมาตัวนี้ คุณหาระยะก่อน แล้วขยับมาอีกช่องนึง ภาพที่เราได้ออกมาก็คือกว้างขึ้น ซึ่งข้อจำกัดของ ตัวกล้องแบบนี้ก็คือช่อง viewfinder จะเป็นระยะ ห้าสิบ มิล ซึ่งถ้าคุณ อ่ะ ผมต้องอธิบายก่อนว่ากล้องตัวเนี้ยจะเป็นกล้องที่เลียนแบบมาจากตัว Leica แล้วกล้องพวกเนี้ยมันจะใช้เมาส์เดียวกับ Leica ก็คือ แอล ที เอ็ม หรือ เอ็ม สามเก้า เมาส์ ก็เราก็แค่บิด เนี่ยแค่เนี้ย ที่ผมแนะนำเจ้ากล้องประเภทพวกนี้ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ ทำให้เราไม่ต้องซื้อกล้องเยอะ เพราะว่าสมมติว่าตัวนี้ ตัวนี้ระยะ สี่สิบห้า มิล แต่ผมอยากถ่ายสัก ห้าสิบ มิล หรือผมอยากจะถ่ายสัก ยี่สิบแปด มิล ผมก็จะแบบ อืม ต้องเปลี่ยนกล้องแล้ว ผมก็หยิบ ตัวนี้ออกมาเปลี่ยน ตัวนี้ ไอ้เหี้ยตัวนี้ สามสิบห้า เหมือนกันนี่หว่าไอ้สัส อ่า เหี้ย ช่างเถอะ ตัวนี้ก็ประมาณ สามสิบห้า มิล แต่เนี้ย สี่สิบห้า ผมอยากถ่าย สามสิบห้า ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ ผมอยากใช้ สี่สิบห้า ผมเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้ มันก็ต้องพกกล้องสองตัว ถ้าเกิดเป็นกล้องที่เลนส์มัน fix อยู่กับตัว body ของกล้อง แล้วก็เวลาเรา เก็บอะไรเงี้ย ก็จะ เปลืองพื้นที่นิดนึง เพราะว่ามันต้องใช้ประมาณสี่เหลี่ยมๆ แล้วเกิดใช้แบบนี้ มันก็จะแบนราบ วางกันอย่างนี้ แล้วเก็บเข้าไปในกระเป๋าได้เลย เอ่อ ตัวนี้จะเป็นเลนส์อิน Indiasta ยี่สิบสอง นะครับ เป็นของโซเวียต ซึ่งก็จะก๊อปมาจากเลนส์ของ Leica นั่นเอง ซึ่งมันจะมีตำนานอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเลนส์ของเฟสที่ก๊อปปี้ มาจาก Leica ซึ่ง จะมีรายการผลิตอยู่ช่วงหนึ่งที่จะมี serial number จาก ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตั้งแต่ หนึ่งแสนสอง สองหมื่นเนี่ยแสนสองถึง ซีรีส์เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ตัวนั้นจะใช้กระจกของ Zeiss ซึ่งเป็นกระจกเดียวกับของที่ใช้กับ Leica นะครับ กล้องตัวนี้มันถือว่า สวยมาก ดีไซน์ดูสวยเรียบหรู ถ้าเทียบกับตัว Canonet จะถือว่าธรรมดาแล้วก็ใหญ่มาก ถ้าเทียบเทียบกันเนี่ยเห็นไหม มันอันนี้มันดูแบบ หล่อมาก อันนี้มันดูแบบว่าธรรมดาธรรมดาทั่วไป ก็เก็บไว้ก่อน อ่าทีนี้เรามาพูดถึงการใช้งานกันบ้าง การใช้งานตัวนี้ไม่ยากเลย อ่าเราตอนที่เราใส่ฟิล์มเนี่ยจะมีข้อตอนอ่าเชื่อขอพูดใหม่ การใส่ฟิล์มเนี่ยจะไม่เหมือนกับ กล้องทั่วไป เดี๋ยวพอรอแป๊บนึง คือกล้องทั่วไปเนี่ยเวลาเราใส่ฟิล์มเนี่ย ฟิล์มมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะเราดึงออกมา ฟิล์มมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะโค้งอย่างเงี้ยแค่เนี้ยสั้นประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ แล้วขึ้นฟิล์มขึ้นฟิล์มกดแชะ แต่นี่กล้องตัวพวกโซเวียตจะไม่เหมือนชาวบ้าน คุณสามารถไปหาการโหลดกล้องพวกนี้ใน YouTube ได้ โดยพิมพ์ว่า how to use Barnack camera อย่างนี้นะครับ ข้างล่างจะมีอักษรรัสเซียเขียนอยู่ อันนี้ จะแปลว่า open อันนี้แปลว่า close นะครับ แล้วก็แค่หมุนไปทาง open แล้วก็ดึงออกมา อ่า ข้างในจะมีสปูลอยู่ตรงนี้ เราก็ดึงออกมา การใส่ฟิล์มเนี่ย เราเอา คือจะมีเห็นไหม ช่องสี่เหลี่ยมๆเนี่ย เอาช่องสี่เหลี่ยมๆอ่ะมันจะมี ขาอยู่ตรงนี้เล็กๆ ถ้าคุณเห็นนะ ใส่เข้าไปแล้วมันจะเกี่ยว แล้วเราก็ใส่เข้าไป โดยที่ ข้อควรระวังก็คือ กล้อง Barnack เป็นกล้องที่เก่า แล้วสมัยนั้นเนี่ย เลไอฟิล์มเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยาว สิบเซนติเมตร ซึ่งเวลาเราจะใช้เนี่ยก็ต้องดึงออกมา แล้วก็ตัด เราวางทาบอย่างนี้เลย วางทาบอย่างนี้ แล้วก็ดึงไปให้ถึงสุด ดึงให้ถึงสุดกล้อง แล้วเราก็ตัดตามตามนี้ แล้วก็ตัดโค้งให้มันเรียบเนียนเนียนหน่อย เพราะถ้ามันเหลี่ยมเนี่ยอาจจะไปขัดข้องกับตัวกล้องได้นะครับ มา ทีนี้สมมุติว่าผมใส่ฟิล์มเสร็จแล้ว ผมผมปิด ใส่ เราเราใส่เนี่ยเราต้องใส่พร้อมกัน เสร็จปุ๊บไม่ให้ฟิล์มมันยับด้วยนะ เราใส่เข้าไป ผมก็ใส่นี่ หมุน ปิด เสร็จเรียบร้อย เสร็จปุ๊บ พอผมปิดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็อุ๊ย วันนี้อยากถ่ายคนอ่ะ ใส่ใช้เลนส์สักห้าสิบมิลแล้วกัน ผมก็หยิบเลนส์มา ที่ผมชอบเลนส์พวกนี้ก็คือมันพับได้นี่แหละ เห็นไหม ยืด หมุนล็อก ที่นี้ก็จะไม่ไปแล้ว ถ้าเกิดเราหมุนอีกด้านนึง อ่า เห็นไหม มันจะพับได้ เราก็ใส่ อ๋อ ก็ลืมบอกไป กล้องรุ่นพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะเป็นชัตเตอร์แบบผ้า นะ แล้วก็การที่เราจะใช้กล้องตัวนี้ เราต้องขึ้นฟิล์มตรงนี้ หมุน อ่ะ พอมันดัน ดันปุ๊บ เราจะมี shutter speed อยู่ตรงนี้ การที่เราจะใช้กล้องพวก Barnack เนี่ย ข้อควรระวังก็คือเราควรขึ้นฟิล์มก่อนปรับ shutter speed ไม่งั้นกลไกข้างในมันจะรวน เป็นข้อที่ย้ำมากๆ ก็คือขึ้นฟิล์มก่อนปรับ shutter speed แล้วก็ขึ้นฟิล์มเสร็จแล้วเราก็หมุน shutter speed สมมติว่าสักห้าสิบแล้วกัน อ่า สักชัตเตอร์ B อ่า ชัตเตอร์ห้าร้อยเป็นไงบ้าง อ่า อย่างนี้นะครับ ซึ่งผมเห็นว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้น เราก็แค่หมุนแล้วก็ปรับ shutter speed ทีหลัง เน้นย้ำว่าปรับ shutter speed ทีหลัง ขึ้นฟิล์มก่อนปรับ shutter speed นะครับ จำไว้ พอเราใส่ฟิล์มปุ๊บ เวลาเราหมุนตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องหมุนตามด้วย พอหมุนตามปุ๊บ อ่ะ ถือว่าฟิล์มเข้าแล้ว แล้วก็ถ่าย การเซตกล้องตัวนี้มันจะมีระบบนับฟิล์ม โดยที่เราหมุนก่อน สมมติว่ารูปนี้ผมใส่ฟิล์มก่อน อ่ะ ผมใส่ฟิล์มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ผมปรับเลขตรงนี้ มันจะมีเลขอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณเห็นนะ อ่ะ ตรงนี้มันจะมีเลขศูนย์ถึงสามสิบหก แล้วก็เกินกว่าไปกว่านั้น ก็ปรับเป็นศูนย์ แล้วก็เริ่มถ่ายได้เลย ขึ้นฟิล์มใหม่ก็ปรับเรื่อยๆเรื่อยๆได้นะครับ ก็เสร็จปุ๊บ ผมก็ใส่เลนส์ กล้องตัวนี้ของผมเป็น serial รุ่นเก่าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะผลิตตอนปี หนึ่งเก้าห้าห้า ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นอ่ะ <laughs> อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่า เราใช้ เราดึง ปิด การที่ผมถ่ายกล้องฟิล์มเนี่ย ผมจะมีกฎอยู่ข้อนึงก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง สาม เมตรหมด ถ้าเราไม่แน่ใจ สาม เมตรไว้ก่อน เพราะว่าผมเคยโง่ปรับ หนึ่งจุดห้า แล้วมันหลุดบ่อย เวลาเราถ่าย street อะไรพวกเนี้ย ผมเน้น สาม เมตรดีกว่า ผมก็ปรับสัก สาม ถ้าเกิดเน้น snap นะครับ ถ้าเกิดคุณเน้นแบบว่าชิลๆถ่ายตึกอะไรพวกเนี้ย คุณก็หมุน range finder ไปเรื่อยๆ ทีนี้ ผมจะพูดอะไรต่อดีล่ะ กล้องพวกนี้ถือว่าทำงานได้ดีมากๆ ที่ผมเน้นอยากเน้นย้ำสุดๆก็คือ หนึ่ง ไม่ควรปรับ shutter speed ก่อน ควร หมุนฟิล์มก่อน ขึ้นฟิล์มก่อน แล้วเราค่อยปรับเป็นจะปรับ shutter speed สองก็คือตัวเลนส์ตรงนี้นะครับ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นชัตเตอร์แบบผ้า แล้ว เลนส์เนี่ยเหมือนกับ แว่นขยาย เวลาเราทดลองวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาแว่นขยายไปส่องกลางแดดเนี่ย มันจะทำให้ตรงที่มันขยายเนี่ยมันจะขยายแสงทำให้มันเหมือนกับ เลเซอร์แรงๆดีๆนี่เองอะ ทำให้ของพวกนี้ไหม้ได้ ซึ่งพอเลนส์เนี่ยเหมือนกับแว่นขยายเนี่ยไปโดนกับชัตเตอร์ผ้าแล้วส่องโดนพระอาทิตย์เต็มๆเนี่ยมันก็เหมือนกับแว่นขยายส่อง ให้พระอาทิตย์ส่องเนี่ยเหมือนเลเซอร์แรงๆแล้วทำให้ ชัตเตอร์ผ้าเนี่ยรั่วแล้วก็ทำให้ อ่าพอม่านรั่วเนี่ย ทำให้รูปเนี่ยมีแสงรั่วขึ้นมา ทำให้รูปภาพอาจจะมีแสงรั่ว ขึ้นเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบพวกแสงรั่วเท่าไหร่นะครับ ก็ ที่ระวังสุดๆก็คือไม่ควรโดนแสงอาทิตย์นานๆ เพราะว่าจะทำให้ชัตเตอร์ผ้าเนี่ยเป็นรู แล้วก็ไหม้ได้ แล้วก็ขึ้นฟิล์มก่อน แล้วค่อยปรับ shutter speed แค่นั้นแหละครับ ก็ถ้า โดยรวมนะครับผมชอบกล้องดีไซน์แบบกล้อง Barnack มากๆ เพราะว่าเป็นการดีไซน์ที่มันดูสวยแล้วก็เรียบหรูมาก แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดหลายๆอย่าง เพราะว่ากล้องรุ่นเก่าเนี่ย shutter speed มันจะมีให้เลือกน้อยไม่เหมือนกล้อง เอส แอล อาร์ ในปัจจุบัน อย่าใช้คำว่าปัจจุบันสิเพราะ <laughs> มันก็เก่าอยู่นั่นแหละ ก็ เอส แอล อาร์ เนี่ยเราสามารถปรับได้ละเอียดมากๆ มีตั้งแต่ หนึ่ง สอง สี่ แปด เฮียสามสิบ หกสิบ ร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย พัน อะไรเงี้ย มันก็จะ แบบว่าละเอียดมากๆ แต่กล้องพวกเนี้ย กล้องทรงของที่คุณออสการ์บาร์เน็กได้ออกแบบนะครับ มันก็ ถือว่าเก่ามากๆ เพราะมันมีตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ประมาณนั้นที่กล้องคุณออสการ์บาร์เน็กได้จำหน่ายให้คนทั่วโลกนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกล้องที่แบบว่าสวยมากแล้วก็ดีไซน์เหมือน Leica มาก ที่จะต่างจาก Leica สาม เอฟ อะไรพวกเนี้ยก็คือตรงนี้ พวก Leica เนี่ยมันจะเป็นวงกลมอันนึง แล้วก็จะมีแบ่งครึ่งเป็นครึ่งวงกลมสองอัน ครึ่งวงกลมด้านนี้จะเป็น range finder อีกอันนึงจะเป็น view finder ทำให้มันก็อืมโอเคสวยอยู่เหมือนกัน นะครับ โดยรวมแล้วผมชอบมากๆ แล้วก็แนะนำอยากให้มือใหม่ใช้มากๆ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ เพราะว่ากล้อง กล้องเนี่ย ภาพจะออกมาดีไม่ดีขึ้นอยู่กับว่า เลนส์ของเราเนี่ยดีหรือไม่ดี ถ้าเลนส์เป็นรอยมีฝ้ามีรา แต่ว่าตัว body กล้องเนี่ยถือว่าทำงานดีมากๆ ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเลนส์นั้นมันขุ่นมันมัวมันมีราเป็นจุด เยอะๆ มันแบบว่า ฟุ้งซ่านไม่ดีมาก ผมไม่แนะนำ ให้ใช้เลนส์ที่มัน ขุ่นมัว ให้เน้นเน้นใช้เลนส์ที่มันใสดีกว่า เพื่อได้ภาพที่คุณถูกใจมากที่สุดนะครับ ก็ สำหรับผมแล้วผมอยากให้มือใหม่หันมาเล่นกล้องรัสเซียกันมากๆนะครับ เพราะว่ากล้อง พวกทริปสามห้าที่มือใหม่ชอบเล่นมากๆเนี่ย ชื่อของมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นทริปเพราะฉะนั้น คุณโยโยชิโย โยชิฮิสะไมทานิหรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยด้วย เขาออกแบบตัวนั้นหรือเปล่านะ โอลิมปัสเนี่ยเขาออกแบบตัวนั้นมาเพื่อเป็นกล้องสำหรับไปเที่ยว เพราะมันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่ในชื่อแล้วว่าทริปสามห้านะครับทริปก็คือการไปเที่ยวนั่นแหละ คือกล้องพังไม่พังเนี่ยก็ไม่เป็นไร เพราะมันเป็นการไปเที่ยว ไปถ่ายเล่นๆขำๆ ไม่ได้จริงจังมาก แต่กล้องตัวเนี้ยเราสามารถถ่ายแบบจริงจังได้ เพราะเราสามารถเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ของไลกาแท้ได้ หรือเราอาจจะใช้เลนส์ของพวกโซเวียตอย่างเช่น เฟสอินดัสตาจูปิเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ ก็โดยรวมแล้วผมอยากให้มือใหม่ใช้กล้องของโซเวียตนะครับ ทรงของคุณออสการ์บาร์เน็ก ก็คือบาร์เน็กคาเมรานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวตอนท้ายเราจะมีรูปภาพจากตัวกล้องเฟสหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะ under นิดนึง เพราะว่าตอนนั้นผม ใช้ Pro Image ร้อยแล้วตอนนั้นเนี่ยแดดมันไม่ค่อยมีก็เดี๋ยวไปดูรูปภาพที่ได้จากตัวกล้องกันเลยครับ